แตกเปรี้ยสอยอาวุธเทพร่วงไม่ระคายผิวอิหร่าน ยังคงเป็นประเด็นแหกหน้าสื่ออเมริกาและสื่อทั่วโลกที่ประโคมข่าว Isarael โจมตีอิหร่าน เมื่อใดที่ความจริงจากสื่อในพื้นที่หน้างานเปิดเผยเมื่อนั้นความเท็จจากสื่อต่างถิ่นก็จะอับอายเขินไป ล่าสุดสื่อ ซี เอ็น เอ็น ของอเมริกาออกมายอมรับความผิดพลาดในการเผยแพร่ข่าวนี้แล้ว พร้อมยืนยันว่าอิหร่านพูดความจริงไม่มีความเสียหายใดๆที่ฐานทัพอากาศใกล้กับสนามบินอิสฟาฮาน จากภาพถ่ายดาวเทียมพิเศษของอัมบราสเปซไม่พบมีหลุมใดๆบนพื้นดินไม่มีอาคารถูกทำลาย ไม่มีเหตุอะไรตามที่เคยอ้างทั้งนั้นผู้ที่เคยเชื่อหน้าแตกไปทั้งโลกเรียบร้อย สื่อเพรสทีวีของอิหร่านไปสืบค้นต้นทางข่าวนี้พบว่ามาจากสื่อเยรูซาเล็มโพสต์ของ Isarael ที่อ้างว่าเป็นภาพโจมตีสนามบินอิหร่านแต่ภาพดังกล่าวคนละเรื่องกัน เป็นภาพเหตุการณ์เมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กองทัพ Isarael แถลงข่าวลอบไปทิ้งระเบิดเขตกาซา ก่อนที่จะถูกโจมตีตอบโต้จากนักรบฮามาสในอีกสองเดือนถัดมาวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การโฆษณาชวนเชื่อมีเป้าหมายเพื่อหลอกลวงและปั่นหัวสื่อทั่วโลก กระโดดงับเหยื่อนำไปเผยแพร่ต่ออีกทีจนมีเหยื่อที่หูเบาไม่ตรวจสอบหลงเชื่ออีกมากมาย ยืนยันถึงการจนแต้มถึงขนาดปล่อยข่าวโจมตีทิพย์ไปจนถึงภาพข่าวทิพย์ที่ไม่มีอยู่จริง เพราะไม่สามารถหาภาพตึกอิหร่านพังหรือแสงสีเสียงได้ โดรนที่อิหร่านสอยร่วงสามลำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นชนิดปีกหมุนสี่ใบพัดเป็นโดรนเด็กเล่นที่พบเห็นบ่อยตามตลาดนัด มีข้อเสียคือความเร็วของการบินต่ำกว่าโดรนประเภทอื่นๆมีพลังงานน้อยจึงบินได้ไม่ไกล ระยะไม่เกิน ห้า กิโลเมตรจากจุดปล่อยในแถวหมู่บ้านในเมืองกาจาฟาริสถานใกล้กับสนามบินอิสฟาฮาน จึงไม่สามารถปล่อยมาไกล สองพัน กิโลเมตรจาก Isarael ได้ เป็นการจ้างปล่อยโดรนจากภายในดินแดนอิหร่านไม่ใช่การโจมตีโดยตรงจาก Isarael สำนักข่าวเซเบอรีนยังรายงานความล้มเหลวของการโจมตีขีปนาวุธอีกด้วย โดยกองกำลังนักรบอิรักพบซากขีปนาวุธของ Isarael นอนแอ่งแม้งจมโคลน ในพื้นที่ชนบทลาติฟิยาชานกรุงแบกแดดห่างจากชายแดนอิหร่านราว สองร้อย กิโลเมตร คาดว่าจะถูกระบบป้องกันภัยทางอากาศอิหร่านที่ติดตั้งไว้ในอิรักสอยร่วงตกลงมา เป็นขีปนาวุธรุ่นบลูสเปโร่ชนิดหัวรบแยกส่วนพิสัยกลางระยะไม่เกิน สองพัน กิโลเมตร ขนใส่เครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ปล่อยโจมตีทางอากาศผลิตโดยบริษัทอาวุธ โรงงานอยู่เมืองคินยาชโมนาตอนเหนือ Isarael วิเคราะห์ว่า Isarael อเมริกาและยุโรปในกลุ่มอุตสาหกรรม จี เจ็ด หน้าแตกสามอย่างคือ ประการแรกถูกจับได้ว่าปล่อยข่าวโจมตีทิพสนามบินอิหร่านทั้งที่ไม่มีเหตุนั้นจริง ประการสองอิหร่านใช้ขีปนาวุธขนาดใหญ่หลักสิบลูกและโดรนพลีชีพขนาดใหญ่สามเมตร รวมสามร้อยชุดโจมตีตอบโต้เอาคืนการโจมตีสถานกงสุลในซีเรียก่อน แต่ Isarael โจมตีตอบโต้โดยใช้คนภายในอิหร่านปล่อยโดรนสี่ใบพัดป๋องแปงขนาดคืบเดียวสามลำให้อิหร่านสอยร่วง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประการที่สาม Isarael ยังใช้วิธีดั้งเดิมยุคสงครามโลกครั้งที่สองคือเครื่องบินรบแบกอาวุธไปปล่อยกลางอากาศ ขีปนาวุธเพียงลูกเดียวก็ยังล้มเหลวเสียอีกถูกระบบป้องกันภัยอิหร่านในอิรักสอยร่วง จากซากอาวุธมีความเสียหายระเบิดหลายจุดจนหัวทิ่มตกปลักโคลนห่างจากชายแดนถึงสองร้อยกิโลเมตร ไม่ระคายขนอิหร่านเลยด้วยซ้ำเรียกว่าหน้าแตกแล้วแตกต่อแตกซ้ำซากแน่นอน ดูจบแล้วโปรดให้กำลังใจทำเรื่องใหม่โดยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้พร้อมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดบทวิเคราะห์ตอนต่อไป